รับแจ้งเกิดทั่วไทย
และนี่คือช่วงเซียนแบบนี้มีเกิดแบบสุดๆโอ้ย
เซียนแบบนี้มีเกิดแบบสุดๆค่ะ และในช่วงนี้ค่ะพี่เบียร์เราจะมาตามหาผู้ที่มีความสามารถพิเศษค่ะ
หมามาเตะบอลใส่กันสักขนาดนี้อย่างนี้ต้องบอกว่าไม่รู้จักจิโก้เก่าอย่างตาเบียซะแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย มันไม่ใช่คนแล้วไอ้นี่เลยไปเร็วๆนี่เลย
มานี่เลย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟองครับ
และน้องฮะ
ชื่อแพรวค่ะ
ว่าแต่ว่าเก่งกันขนาดนี้ใครเป็นคนสอน
พ่อค่ะ
พ่อ
คุณพ่ออยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหนเอานู่นนะฮะเอาไป
คุณพ่อ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กับตัวการที่ทำให้น้องเดาะฟุตบอลได้เก่งมากนะคุณพ่อครับผมโอ้โห ผมสงสัยมากเลยอ่ะทำไมถึงฝึกลูกได้เก่งขนาดนี้ฮะ
คือมีแรงแค้นตั้งแต่ตอนหนุ่มๆฮะ
แค้นยังไงฮะ
โตไม่ยังเดาะบอลไม่ได้สักทีมาให้ลูกเขารับความกดดันแทน
เดี๋ยวคุณพ่อเดาะบอลไม่เป็นและสอนลูกได้ไงอ่ะ
คือเรารู้จักแต่เทคนิคแต่ว่าตัวเองทำไม่ได้ก็เลยเอาเทคนิคต่างๆที่เราได้รับกันมาสอนลูก
และนี่คือคุณพ่อปรวุฒิอาจวิไลคุณพ่อที่อยู่เบื้องหลังและคอยเป็นป๋าดันให้กับน้องฟรองและน้องแพรวคนเก่งของเราน้องฟรองมีชื่อจริงว่าเด็กชายปรเมศอาจวิไลอายุ 14 ปีน้องแพรวมีชื่อจริงว่าเด็กหญิงสุภัสราอาจวิไลอายุ 12 ปีซึ่งเครดิตของน้องฟองต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะกวาดรางวัลมาเพียบไม่ว่าจะเป็นแชมป์เดาะบอลย้อนรอยยุวชนโลกรุ่นอายุ 13 ปีในขณะที่เขามีอายุเพียง 9 ปีและวันนี้น้องฟรองมาพร้อมกับน้องสาวแท้ๆของตัวเองนั่นก็คือน้องแพรวมีความสามารถทั้งพี่ทั้งน้องกันสักขนาดนี้ก็มาแจ้งเกิดในรายการกันหน่อยแล้วล่ะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะกติกาในด่านแรกของเราซึ่งหนีไม่พ้นการเดาะบอลอย่างแน่นอนค่ะพี่เบียร์
ถูกต้องเลยครับไอ้คันจะให้ดอกแบบมาราธอนเป็น 2-3 พันทีเนี่ยเวลาของทางรายการบอกตรงว่าไม่พอนะครับคุณพ่อเพราะฉะนั้นเราใช้เวลาน้อยแต่ดอกได้เยอะดีกว่าน้องแพรวเนี่ย2
ค่ะ ค่ะ ไม่พอแน่นอน ไป
นาทีขอสัก250 ครั้งครับแต่น้องฟ้องเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับเพิ่มนิดหน่อย
เพิ่มเป็นเท่าไหร่คะ
300 ครั้งครับผม
และกติกาในด่านแรกก็คือภายใน 2 นาทีน้องฟรองจะต้องเดาะบอลให้ได้ถึง 300 ครั้งและน้องแพรวจะต้องเดาะบอลให้ได้ 250 ครั้ง มาชมกันเลยครับว่าสองสีพี่น้องตระกูลอาจวิไลจะทำได้หรือเปล่าครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้โห ตอนนี้เวลาผ่านไป30 วินาทีแล้วนะครับ
แหมต้องบอกว่าลีลาการเดาะบอลของทั้งคู่สมราคาแชมป์จริงๆเลยนะครับดูคล่องแคล่วแน่นอนมากๆเลยนะครับ
ตอนนี้เวลาผ่านไป1 นาทีแล้วนะครับครึ่งทางแล้วนะครับผม
ตอนนี้ก็ผ่านไป1 นาทีแล้วล่ะครับน้องฟรองก์เดาะบอลไปได้162 ครั้งน้องแพรวเดาะไปได้131 ครั้งผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านไปนาทีครึ่งแล้วนะครับน้องฟรองก์เดาะบอลไปได้240 ครั้งส่วนน้องแพรวเดาะไปได้193 ครั้งน้องฟรองก์ต้องได้300 ครั้งน้องแพรวต้องได้250 ครั้งแหมลุ้นจริงๆเลยนะครับมาชมกันเลยครับว่าทั้งคู่จะทำได้หรือเปล่าครับ
5 4 3 2หมดเวลาครับเอาละครับน้องฟองทำได้ทั้งสิ้น319
ค่ะ
ครั้งครับและทางน้องแพรวและน้องต่าย
โอ้โห 258 ครั้งค่ะ
แหมต้องบอกว่าในด่านแรกผ่านฉลุยครับเก่งๆอย่างเงี้ยมาที่ด่านต่อไปกันดีกว่าครับ
กติกาในด่านที่2ต้องขอบอกว่าฮัลโหลโหดสุดๆเลย
ซึ่งด่านที่2เรามีชื่อด่านว่า
เดาะบอลวิบากครับผม
กติกาในด่านนี้ก็คือน้องแพรวจะต้องเดาะบอลสลับฟันปลาผ่านกรวย4แท่งและต้องส่งบอลต่อให้น้องฟรองเดาะบอลต่อยังไม่พอนะครับน้องฟรองจะต้องเดาะบอลไปด้วยแถมยังต้องถอดเสื้อไปด้วยและในกรวยสุดท้ายน้องฟรองจะต้องถอดกางเกงไปด้วยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับโอ้โห
โอ้โหมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะพี่เบียร์
ไปแล้วครับไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วโอ้เอาละยากตอนนี้ตอนส่งฮะ
โอ้โอ้เสียว ห้ามล่วงโดดเด็ดขาดไปแล้วค่ะ
ไป เอาแล้วนะครับน้องฟ้องไปแล้วนะครับเอาแล้วครับถึงจุดนี้แล้วนะครับต้องถอดเสื้อแล้วนะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้วครับผ่านหัวนมมาแล้วนะครับเสื้อโอ้โห
โอ้โห
ถอดเสื้อแล้วนะครับ
ได้แล
ปั๊บ้ไป
ว
น้องต่ายทำไมรีบไปตรงนั้นนะ
จะมาดูผู้ชายถอดกางเกง
เอาแล้วนะฮะ
ถอดเลย
โอ้โหโอ้โห ถอด โอ้โห
แหมต้องบอกว่าสุดยอดครับยังไม่จบครับมาดูกติกาในด่านสุดท้ายกันดีกว่านะครับ
ด่านสุดท้ายเนี่ยไม่ให้น้องๆเดาะบอลแล้วค่ะพี่เบียร์
พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าให้น้องเขาเดาะอย่างอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และกติกาในด่านสุดท้ายก็คือน้องฟรองจะต้องเดาะลูกอย่างอื่นเริ่มตั้งแต่ลูกเทนนิสลูกมะนาวลูกกอล์ฟและลูกปิงปองให้ได้อย่างละ10 ครั้งเอาเป็นว่าถ้าทำได้ก็ต้องบอกว่าแจ้งเกิดแบบสุดๆไปเลยครับ
โอเคสัญญาณพร้อมแล้วนะครับเทนนิส1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โหผ่านไปหนึ่งอย่างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ยครึ่งทางแล้ว
โอ้พร้อมแล้วค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้อย่างที่ 3แล้วค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยอันสุดท้าย
2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างสุดท้าย 1 2 3 4
1 2 3 4 5 6 7 8 9
6 7 8 9 10
เป็นยังไงล่ะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับความสามารถในการเดาะบอลของน้องฟรองและน้องแพรวเอาเป็นว่ามีความสามารถอย่างนี้ รายการรับแจ้งเกิดทั่วไทยปี 4 ก็ขอการันตีในเวทีรับแจ้งเกิดทั่วไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ
วันนี้ค่ะทางรายการของเรามีเกียรติบัตรมามอบให้กับน้องๆด้วยค่ะนั่นก็คือน้องฟองและน้องแพรวค่ะ
โอ้โห เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมทางรายการของเรานะครับขอมอบเสื้อสบายดีทีวีนะครับทีวีดาวเทียมยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทยมอบให้ด้วยครับ
รับแจ้งเกิดทั่วไทย รับแจ้งเกิดทั่วไทย
และช่วงนี้นะครับเรามีเพลงมามอบให้หนึ่งเพลงนะครับ
มอบให้น้องแพรวดีกว่าค่ะสาวคนเดียวเลยเย้
โอเคโอเค
ว่าแต่น้องแพรวจะฟังเพลงอะไรดีคะ
คนหมดใจรังให้ตายก็ไปอยู่ดี
ของน้องกล้วยอาสยามนะครับยอดดาวน์โหลดตอนนี้นะครับของน้องกล้วยอาสยามต้องขอบอกว่าอันดับหนึ่งเลยนะครับผมขอเชิญไปชม MV ได้เลยครับคนหมดใจล้างให้ตายก็ไปอยู่ดีของน้องกล้วยอาสยามครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องขอบอกว่าเพลงนี้ซึ้งมากเลยนะฮะเรามีบริการดีๆมาฝากนะครับนั่นก็คือกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมซันบ็อกซุปเปอร์ฟัน
กล่องที่รวบรวมทั้งสาระและความบันเทิงอย่างครบครันสำหรับทุกคนในครอบครัว เอาใจคุณผู้ชายด้วยช่องข่าวที่เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว ครอบคลุมทุกข่าวสาร และคอนเทนต์กีฬามันๆระดับโลก อย่างลีกฟุตบอลลาลิกาสเปนสำหรับคุณผู้หญิงหลากหลายวาไรตี้ทั้งซีรีส์และเกมโชว์ส่วนคุณหนูๆสนุกไปกับการ์ตูน และสารคดีส่งเสริมการเรียนรู้ ดูฟรีไม่มีรายเดือนต้อง Sunbox Super Fun เท่านั้น หาซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายจานดาวเทียมทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมโทร 1781
แม่แล้ววันนี้นะครับเวลาของทางรายการหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย